ไม่รู้จักเนี่ย
อะไรลูก
อะไร
มันคืออะไร
อะไร
มันเป็นสุ่มโพนี่
มันคืออะไร
สุ่มตัวโพนี่
อ๋อ เป็นแบบนั้นใช่ไหม <laughs> อะไร เอาอะไรมา มาเต้นนี้ เต้นไง อะไร ทำไมไม่นั่ง no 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 no
โอ้น่ารักจัง
อะไร ตัวอะไร
แม่หนูอยากอันเจอน้องแม่
แน่มก็ก็หนุนตัวเล็ก ไม่พอหนุน ตัวเล็ก มีอยู่ พัดลมอ่ะ
มันจิ๋วหนูมีตั้งหลายอันลูก
มีตั้งหลายอันพัดลมอ่ะที่บ้านอ่ะ มีเยอะแยะ มีเยอะแยะมันเป็นถ่านไฟฉายเล็ก
ถ่านค่ะลูก
ถ่านไฟ
แค่แม่
ตัวเล็ก
ไม่เป็นไรกระปุกน้ำเหรอลูก ติกน้ำมันใส่กระเป๋าไม่ได้ ใช่ไหมแต่ได้ไอ้นี้ใส่ได้
เนี่ยเนี่ย นี่ไม่ไม่ใช่ของเด็ก ไม่ใช่ของเด็ก ไม่ใช่สักอันเลย
ที่เด็กแคร์เบ
โห
ของพ่อเล็กเอาทำงานทั้งนั้นอันเนี้ย
เนี่ยเป็นด้วย
เออพ่อเล็กเอาไว้ทำงานอย่างเงี้ย
ของผู้ใหญ่อะไม่ใช่ของเด็กค่ะ
ของผู้ใหญ่ไม่ใช่ของเด็ก
ของแคเบนน่ารักน่ารัก
อืม
กุญแจ
ไปดูที่มีอะไรที่เราซื้อไปนู่นไปดูขวดน้ำฝั่งนู้นไป
อันนี้อันนี้เอาเอาไว้ไหม
อันนี้ไม่เอาเอาไว้
เอาไว้ก่อน มาดูกันดู
เอาไว้ทำอะไร
ลูกเจี๊ยบ ไปไปตามหาขวดน้ำไปโรงเรียน
อุ้ยชิชู่เอาไว้เช็ดที่โรงเรียน
อะไรอ่ะ
อะไรลูก มันคืออะไร ไหนดูสิ โอ้ของเล่นเต็มบ้านเลย
ไปดูก่อนนะ
เอามานี่หนูเอามานี่
เนี่ยไม่ได้อะ
ไม่ได้ค่ะ
เอาไว้
ระวังของเขาพังนะ พังแล้วเราต้องจ่ายตังค์นะ ของเล่นของหนูมีเยอะแยะเลย
ขึ้นไปดูขวดน้ำกระปุกน้ำไป
ไปดูกระปุกน้ำก่อน กระปุกน้ำที่หนูจะไปโรงเรียนอ่ะ ไปดูก่อนอันนี้ฝากไว้ที่ยายนะ ไปไปดูกระปุกน้ำกระปุกน้ำอยู่แถวไหน ไปดู กระปุกน้ำอยู่แถวไหน
นี่พี่การทางซ้ายมือ ไปดูสิ ล่มมา ด้านหลังนู่น เห็นยัง
นี่ดูนี่เราเจออะไรก็ไม่รู้ เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นปากกา ปากกาสำหรับพี่โตค่ะ น้องน้องใช้แต่ดินสอค่ะ ใช้แต่ดินสอ
เดี๋ยวไว้ก่อน
โน่นตรงนู้นมีไหมดินสอ ดินสอ
ขอเหรอ นี่จิ
อืม
มันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ ดูสิ ไม้จิ้มฟันปะ คืออะไร กระปุกอะไร
ห่อข้าวไว้ไหม
ยังไม่เคยใช้เลยไปทัศนศึกษา
น้องเอาวางไว้ค่ะลูก
วางไว้ก่อนวางไว้
น้องระวังแตกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่กันออกมันมันเป็นพลาสติกหรือเป็นแก้วลูก โอ้ถ้าเป็นแก้วไม่ได้ต้องเป็นพลาสติกค่ะลูก
แก้ว
แก้วหนูใช้ได้อยู่
โอ้
เป็นแก้ว
เป็นแก้วไม่ได้เดี๋ยวจะแตกค่ะลูก
เป็นแก้วเดี๋ยวมันแตก
น้องอยากกินน้ำน้องหิว
น้องหิวน้ำ
อยู่ที่แม่นะมา
ได้
เอาเอานี่เอา
อันไหนลูก
เอาน้อง
ผัดน้ำ
เป็นแก้วหรือเปล่า
ไม่ใช่แก้ว
เป็นไหนแม่ดู
เป็นเหล็ก
ค่อยๆนะเดี๋ยวหกนะ
อ๋อ นี่เหรอ
ค่ะ
แล้วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ หนูดูราคา
อู้แก้วนี้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช้แต่ยังไม่ใช้สำหรับน้องเอาไว้ใช้บน
ดูราคาหนู ปากกา น่ารัก อุ้ย ใครมาแล้วเนี่ย อะไรคะ อ๋อ อะไร นี่พี่กันดินสออยู่ทางนี้ลูก พี่ <coughs> กันดินสอเปลี่ยนไส้ดินสออะไรเนี่ย
จะเปลี่ยน
<coughs> นั่นไงยางลบแบบแบบนั้นน่ะหนูใช้ได้
เนี่ย
อ๋ออ๋อน้องเจอยางลบแตงโม
ยางลบในกระปุกข้างนอกมีตั้งเยอะ
ดินสอเปลี่ยน
อ่ะดินสอ
ดินสอเปลี่ยนไส้คุณครูไม่อนุญาตให้ใช้ค่ะ
ทำไมอ่ะ ให้ใช้แต่ดินสอไม้เหรอ
ใช่ค่ะคุณครูบอกว่าต้องฝึกกดมือให้ก่อน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วน้องรักอ่ะ
อะไร น้องเอาอะไร โอ้แกะไม่ได้ค่ะลุงต้องจ่ายเงินก่อน
เกิดและ
อืมไปค่ะน้อง
นี่ไงเพื่อนมันอยู่ ใช่
เอามันนอนหลับได้แล้ว
นอนหลับได้แล้วเนาะอ่ะนอน เนี่ย